ถ้าวันหนึ่งแม่ของคุณไม่ใช่มนุษย์ คุณจะรู้สึกยังไง เรื่องนี้ไม่ธรรมดา เพราะที่ประเทศจีนตอนนี้ เขากำลังจะสร้างสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ในการให้กำเนิดมนุษย์ไปตลอดกาล นั่นก็คือหุ่นยนต์ตั้งครรภ์ โดยโครงการนี้ถูกพัฒนาโดยดรจางชีเฝิง ผู้ก่อตั้งไควาเทคโนโลยี เมืองกวางโจว เขาเปิดเผยว่าตอนนี้มดลูกเทียมพร้อมใช้งานแล้ว โดยสิ่งนี้มันคือระบบที่สามารถเลี้ยงตัวอ่อนอยู่ในช่องท้องหุ่นยนต์ได้นานถึง สิบ เดือนเต็ม โดยพร้อมที่จะให้อาหารและสารสำคัญผ่านท่อในร่างของหุ่นยนต์ คล้ายกับที่เกิดในร่างของมนุษย์จริง โดยต้นแบบแรกคาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก แต่คำถามคือเด็กจะปฏิสนธิอย่างไร จะคลอดออกมาแบบไหน และที่สำคัญเรื่องนี้ขัดต่อจริยธรรมหรือไม่ ดรจางยอมรับว่าโครงการนี้ยังต้องคุยกับภาครัฐ และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอย่างหนัก แต่สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจก็คือราคา โดยค่าบริการหุ่นยนต์ตั้งครรภ์นี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหยวน หรือ สี่จุดห้า แสนบาท ซึ่งถูกกว่าการใช้แม่อุ้มบุญในสหรัฐหลายเท่า ที่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไป และนี่อาจจะเป็นความหวังใหม่ของคู่รักที่กำลังมีปัญหาการมีบุตร แต่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามว่า ถ้าวันหนึ่งมนุษย์เกิดจากเครื่องจักร แล้วเรายังเรียกสิ่งนั้นว่าชีวิตอยู่ไหม